สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ลงไว้แค่ปิดเพชรนะครับเมื่อวานนะครับเราก็จะไปสรุปผลก่อนนะครับ ก็จาก5คลิปนี้เราก็จะกินทุกคลิปนะครับมีคลิปนี้นะครับเป็นบอล แต่ว่าตัวแก้นะครับก็กินไปนะครับ เราจะไปสรุปผลคลิปวันก่อนนะครับก็ให้สูงไปที่แมนซิตี้นะครับ ก็จะจบไปที่ 0-4 นะครับเราก็จะกินเต็มนะครับสเต็ปเราก็แตะแค่สเต็ป2นะครับ ส่วนปิดเพชรผมก็พลาดแค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนเมื่อวานนะครับผมก็ปิดเพชรไว้นะครับเป็น4คู่นะครับเข้า2นะครับเลื่อน1นะครับแล้วก็เสีย1นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็จะไปวิเคราะห์บอลนะครับเป็น คู่ระหว่าง เจนัวนะครับพบอตาลันตานะครับเป็นลีกซีเรียอานะครับ ก็วันนี้ผมได้ลงสเต็ปไว้4ตัวนะครับผมก็จะ ให้วิเคราะห์ให้ทั้ง4คู่นะครับ ก็วันนี้นะครับเรทราคาของคู่เจนัวกับอตาลันตานะครับสูงอยู่ที่3ลูกนะครับ ก็เราจะไปดูที่ตารางคะแนนกันนะครับอตาลันตานะครับแข่ง18นะครับชนะ11เสมอ4แพ้3นะครับได้ถึง38ลูกนะครับเสีย24ลูกนะครับมี37แต้มนะครับ ก็ซีเรียอาค่อนข้างดุเดือดนะครับแต้มค่อนข้างสูสีกันมากนะครับ ถ้าอตาลันตาชนะได้ก็มีสิทธิ์ดีดไปขึ้นที่2ก่อนนะครับ ส่วนเจนัวนะครับอยู่อันดับ18นะครับชนะ1นะครับเสมอ7นะครับ แพ้10นะครับได้19นะครับเสียถึง37ลูกนะครับก็ยังอยู่ในโซนอันตรายอยู่นะครับ ผมก็จะพาไปดูสถิติที่พบกันนะครับ สถิติที่พบกันนะครับก็ นัดล่าสุดก็เป็นบอลสูงนะครับ ก็เจนัวนะครับแพ้ 3-4 นะครับก็เป็นบอลสูง4นัดนะครับจาก5นัดนะครับ เราก็จะไปดูแผนนะครับวันนี้เจนัวก็มาในแผน 3-5-2 นะครับเขาเปิดบ้านนะครับ คือต้องการแต้มนะครับส่วนอตาลันตามาในแผน 4-3-4-1-2 นะครับ ก็เราจะไปดูที่สถิตินัดล่าสุดของเจนัวนะครับแพ้ให้ลาซิโอนะครับลาซิโอเล่นในบ้านนะครับก็กดไป 3-1 ครับ ส่วนเจนัวนะครับจาก5นัดนะครับเขาก็ยิงประตูได้3นัดล่าสุดนะครับมีประตูนะครับ ส่วนอตาลันตานะครับก็จะเป็นบอลสูงซะส่วนใหญ่นะครับดูนะครับจาก10นัดนะครับเขามีต่ำเพียงนัดเดียวนะครับสูงถึง9นัดนะครับนัดล่าสุดแพ้ให้โรม่านะครับ 1-4 นะครับก็เป็นบอลสกอร์สูงนะครับดังนั้นวันนี้ผมคู่เต็งผมฟันธงให้อยู่สูงคู่อตาแลนตานะครับ3ลูกนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะไปวิเคราะห์บอลเป็นบอลฮอลแลนด์นะครับคู่ระหว่างอาร์มานะครับพบโกนิงเก้นนะครับราคาสูงเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่เบี้ยจะเหลือน้อยนะครับ วันนี้นะครับอักมามาในแผน 4-3-3 นะครับส่วนโกนิงเก้นนะครับมาในแผน 4-2-3-1 นะครับ คู่นี้นะครับก็เป็นบอลที่แบบว่า อักมาวันนี้นะครับเล่นในบ้านค่อนข้างดีนะครับสถิตินัดล่าสุดคือเล่นในบ้านคือจบ 4-1 ถึง 2 นัดนะครับ ในบ้านเขายิงประตูได้แทบทุกนัดนะครับ สถิติที่พบกันก็ค่อนข้างไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ส่วนโกนิงเก้นนะครับจาก 5 นัดเขาก็มีประตูทุกนัดนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ 4-2 นะครับก็เป็นบอลสูง ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคือเขายิงได้ทุกนัดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ลงสเต็ปไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นคู่เต็งเป็นอัตตาแลนต้านะครับสเต็ป2เป็น RZ อักมานะครับสูง2ลูกครึ่งครบ3นะครับเดี๋ยวอีกคลิปนึงผมจะไปวิเคราะห์คู่วิกเทสกับอูดิเนเซ่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ